บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบสอง ตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายอนุวงศ์ เวียงพิทักษ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชา จินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจารูเปคิริสิขะระตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเม ตะลุวะนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวา ชะละถะละวิสเมยะขะคันธัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกโร อะยัมภะทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถติอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อาทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมัตเตหิเตหิ ภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคถาภาเสยมาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพหังสัมมัน ปะสหาเลยะ ภาษาลิตังวาพหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสัมมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอาปราชิตาสังคันติอาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตตะภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเฉตวาคีลังเฉตวาปะริคังอินทคีลัง โอหจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจกุมตาสุสันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยโพเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรถาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโตสุงภควะเอตทะโวจะ สิโลกัมมานุกัสสามิยะถาภุมาตหัสสิตาเยสิตาคิริคัปปนังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสังลีนา โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสสาสาวเกสัสเนระเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอะมะนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหสานังอะมะนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสปาพุทธาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะวะกิตวานะจักุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตมานะเสนะ เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เยโวหังกิตยิสสามิ กิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมา กปิลวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโต อนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ชาสหัสสาเหมาวตายขานานาตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต อนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคีลาติสหัสสายขานานาตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต อนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อิจเจเตโสรัสสหัสสายขานานาตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต อนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต อนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโลราชไคโกเวปุลสานิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิรุปัสสติ กุมพิโลราชไคโกโสปาคสมิติวนัง ปุริมันจะที่สังราชาธาตละโถภาษาสติคันธวานังอธิปติมหาราชายสติโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสติโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตารัญจะที่สังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตาลัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาทังสุวเนกเปรวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจานิกาตถา มายากุเกนโดเวเกนโดวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจากกินโนบันดุนิมันดุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนาโลราชาทโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัจสาเอเจจันเยจะราชโนคันธภาสหราชุภิโมทมนาภิกามุงภิกุนังสามิติวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจจกากัมปาลสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตาลถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภาคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิจวิสุทธัจจโขเวหายสาเตวนวัชปตาจิตตาสุปันนาติอิติเตสานาวัง อภยันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมมะกสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหเถนะสามุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาวเสตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนามุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสัมมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสหสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานักขตานิปุรขิตวาอาคูมันทวรหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชะละมะคีสิขาลิวะอริตกาจะโลชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสหากายาสเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสหากายาสเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายมากัตตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาโคอัฏฐาคูปารณิมิตา ทัสเสเตทัสหากายาสเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตวานิโนนามันวะเยนะอคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาชาติมะเคลังขีลังโอคตินะมะนาสวังทักเขโมคตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนังสหัสพมะโลกนังมหาพมาพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสสะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวสพมะเก มาลาเสนาอภิกามิปัสสะกันหสมันทิยังเอถะคันหัตถพันธะลาเคนะพันธมัตุโอสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตาลมาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคทะนายันโตสุวิจโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายวัคคิรวานะจักกุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกศาสเนระเตมานะเสนาภิกันตาเตวิชนาถภิกโว เตจะตปมักอาจะ เตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนาวีตลาเกหิปกามุเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะ <coughs> ธัมมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิวา <coughs> นารายะปะระเมสุตา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยประสิทธิภวันตุเต <coughs> ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนะทินะทีชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสัยนิไล ไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุ ละคันโถชัยยะชัยยะคัจฉคนนะตุรงสุกะละภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชยาชัยยะชัยยะธรณีสันติสทาชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภวเขตชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะลักขะเสสุละภุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทะคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหะรินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะวะ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทะตะรัตถโก อัฏฐา ละสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพะสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมสังจะสังโฆจะ ทะ สะ ปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคะ ลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาพัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถา อินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโต อะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสายัมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอะปราชิตตปัลลังเกสีเสปทะวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังธัมมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังนะโมกัมมังปณิทีเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานะละพันตเทปะทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตังสุขังอะระหันตุยะถาระหัง เอวัมเมบทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวะเนอนากะปินทิกัสสะอาราเมตัตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสพเพสังขาราอนิจจติตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสัมเมนติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเมนตวะอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตานิกโรติสพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสพเพสังขาราทุกขาติสัง ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสัมเมนติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเมนตวะอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสัมเมนติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเมนตวะอาจิกติเสติ เทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาวงเล็บแปล อตีตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมปะหินันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโย ธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามะนุพะรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะวงเล็บแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน มะทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยา มะริตพัง เราอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มะระณะปะริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มะระณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้มิได้ตั้งอยู่นาน อะเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงกะลิงคะลิงอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมะริสามิ เราจักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิกตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสีนีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานินะภวันตุปุชิตาสติงกโลนเทธาวิหารมันทะเลเทลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัพพนะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทาชาตาอัทโวปปาติกานินยานิกังธรรมวรังปฏิเตเตสัพเพปิทุกขสังกโลนตุสังขยังทาตุจิรังสัตตังธรรมโมธรรมทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปะปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเทปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสัมมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจะนิทุขาพยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอาเมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพธัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี บรมราชพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง มี เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์พระแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน <coughs> อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ